สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบสา เจ โอ ทู Official เด้อค่ะ มื้อนี้เจี๊ยบสามีข่าวมาบอกพี่บอกน้องหลายๆคนก็อาจสิเห็นแล้วเนาะค่ะว่า ทีมงานโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยเดี๋ยวเจี๊ยบสาสิเอารูปให้เบิง ซอยส่งกำลังใจให้ทีมงานของ มิวสิกโตเกียวหรือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ทีมงานทุกคนนะคะขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะทุกคนค่ะบ่อยากอันบ่มีผู้ใดสิอยากให้เกิดดอกทุกคนแต่ว่าบางเทื่อเนาะมันก็บ่คิดว่ามันสิเป็นจังซี่เนาะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยซอยส่งกำลังใจให้ทีมงานของมิวสิกโตเกียวหลายๆเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้เพิ่นเนาะแต่ก็ปลอดภัยตอนนี้เพิ่นก็ไปหาหมอแล้วเนาะค่ะ ผู้จัดการโบ๊ทก็ได้อัปเดตอาการนั้นให้ดูเนาะค่ะทุกคนนั่นแหละเจี๊ยบสากันเลยเอาข่าวนี้มาให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะเพื่อผู้ใดบ่ทันละเห็นเพื่อผู้ใดเป็นกำลังใจของทีมงานโตเกียวมิวสิกหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะทุกคนค่ะนั่นล่ะเขามาส่งกำลังใจเพิ่นหลายๆค่ะทุกคนค่ะกะ ปลอดภัยเด้อค่ะคนขับปลอดภัยนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลถึงมือถึงมือหมอแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเจี๊ยบสาสีอันขึ้นรูปให้เบิ่งเด้อค่ะนอซอยส่งกำลังใจให้ทีมงานเด้อค่ะเด้อทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยเด้อค่ะไปชมกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จังหน่อยเดี๋ยวพญตูนมาจังให้ถ้อยไป ไว้บ่เจ้าไปหาหมอก่อนไป บ่กล้องไปเส เออโอเค บ่มันมันบ่เจ็บแล้วตอนนี้มันสิเจ็บมันสิ
แม่เราต้องไปฉีดยาซะก่อนมันบ่เจ็บดอกมันเนี่ยมันเจ็บมืออื่น แรงนี่เริ่มปวดแล้วจ้ะ
<coughs> พี่น้องครับรถนะครับรถทีมงานนะครับบริษัทโตเกียวมิวสิกประสบอุบัติเหตุนะครับ ไอ้คนขับนะครับวูบครับก็เลยเสียหลักนะครับ เอ่อ พี่ไอ้น้องมันตื่นนะครับก็เลยหักรถลงมันก็เลยคว่ำนะครับผม ตอนนี้ก็คนปลอดภัยดีพี่น้อง อีสมบ่
ไป
อ๋อสมเออ
มันสิสวนกันทางสองคน
สองเผาใครมันได้
อันนี้บ่ได้มัน
ย่านคัดซี่กระแทกแตกเป้าอะไร ปลอดภัยครับปลอดภัย คนปลอดภัยดี อืม ไอเขาของจะเอาออกมาเบิดไปอาจารย์ไอ้นารถ เบิ่งไปเบิ่งเบิ่งเอาออกมาก่อนเดี๋ยวพลิกมามันสีเหียใส่น้ำ
ถ้าเพิ่งเข้าไปแล้วเข้าไปเลยแล้ว
กล่องมันไปไหนมันสลบบ่ นะครับ
ไปได้หลายถอยหลัง
โอ้ยเนาะ กะ พลิกลงใส่ดีจะเป็นน้ำดีจะเป็นน้ำมองนั้น
น้ำ
อืมถ้าเป็นน้ำกับนั่นแล้ว สไลด์ไกลกว่านี้แล้ว
ให้มันเป็นน้ำให้น้ำบ่เลิกเท่าไหร่ดอก
แม่นครับ เกาะเผาเกาะตรงไหนดีมันถึงจะปลอดภัย อืม เจ็บมองไหนเนี่ยอาจารย์ นี่ขาพี่น้องขาแขน อืมสลับน้องครับแป๊บเดียวเนาะ น้องมันกัด เออ อ๋อ เออเออเอาเอาบว่ากัน นะครับรถไถ <coughs> เอากล่องมันไปใส่เนี่ย รถมือมิกครับผม ส่วนอุปกรณ์เขาเอาขึ้นรถไอ้ ทีมงานนะครับอีกคันหนึ่งเดี๋ยวจังหน่อยมันมีพวกเครื่องดนตรีพวกหยังนะครับ กับ บอท่านเปิดเปิดเบื้องวันมีหยังเสียหายกับ เดี๋ยวเช็คอีกรอบครับ อืม ค่อยๆเดี๋ยวต้องต้องเบิ่งกันไปว่าเป็นยังดอก ว่าแต่คนมัน ปลอดภัย
แม่นครับ
เห็นมันเลี้ยวข้อมาตีลังกาหนาวเลยว่าโทรมาหาผมหน่อยผู้จัดการว่า เอียงหลังอะไรวะ รถความมาสั่นเอ้า เลยลุกเลยบัดนี้สวงวะเลยนะครับ
นอนอยู่ไสเมื่อคืน
ซุ้มผมนะ
แม่น
นี่ซุ้มผมอยู่ในอำนาจครับอยู่ในเมืองอำนาจเลย
โอ้นอนนอนอยู่หั่น
เนี่ย เนี่ย แม่นครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะหน่อยเที่ยงกับทีมงานก็จะได้ไปต่อ
ไปเกษตรได้เนาะ
เกษตรครับผม เราจะเกษตรกับสุวรรณ
มันก็อยู่รอบๆกันมันบอก
เอาน่ะไม่อย่าห่วงให้
เลยสุวรรณไปกับเกษตร
เออ
นี่เดี๋ยวราศีออกไปนี่ใกล้ๆ
มันได้จักตันเนี่ยเขาขั้นนึง มันเป็นแต่มันเต็มเป็นแต่ว่าเอาไว้อยู่ไหม เป็นยังไงเจ้าไปหายังมา
ไปง่วงหาบัตร
เห็นบ่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บัตรเออ
กระเป๋า
เก็บดีๆ
แต่ว่ากะซุ่ม iPad ไอหยังกะคือจมน้ำตายไปแล้ว
เออมึงเป็นหยังว่าแต่มึงโอเคหน่อย นะครับกำลังดึงขึ้น อืม
นี่นี่มันตกให้หน้า แต่มันตกห้องข้างหน้านี่จมไปบนขั้นเลยเลย
โทรหาพญตูนเนี่ยแล้วหอดใจ แล้วสิเดถอยของขึ้นรถเล่าเถอะ
ย่างอยู่ สองคนครับ ใส่แล้วมันดอก
เอาไอ้ขวดไปเฮ็ดอยู่ร้าน
โย่บ่ล่ะ โอ้ยมาเด้อขวัญเลย อืม
ข้าวเดียวนึง
เอานะ ขวัญมาขวัญมาขวัญเลยขวัญมา อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเด้อเดี๋ยวมันมันตึงก่อนปล่อยปล่อยปล่อย ปิดปิดก่อน ไอ้ ไอ้ขึ้นไปปิดเลยนะครับอย่ามันดีดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดประตูกัน
มือมิกนะมือเศร้าสองคนนะครับน้อง กับปลอดภัยดีครับ อืมก็ บ่เจ็บอย่างไรประมาณแต่มันมันบ่เจ็บดอกตอนนี้มันจิเจ็บตอนพอแล้ว แรงๆนะครับ ฟาดคอครับน้องกับเบญจเพสพอดี อายุยี่สิบห้าปีคือกันนะมือเศร้าก็ได้ ว่าเป็นหยังครับว่าเป็นหยัง ต่อไปรถไถสีแดงพี่น้อง ลองมั้ง
อย่ากระตุกแห้งมันค่อยๆจะอย่าอย่าให้มันฟู ล้อมันยื่นมาเสมอ ล้อมันเอียง
รถมันมีรถขีบเลยบ่ใช่ไหม มัน เอา สวยวะนี่กล่อง สีเท่าใดกันแน่เชียว ลองเบิ่งนะเดี๋ยวรับผิดชอบเอง อืม มันหนักน้ำมันหนักน้ำฟังนั่นแหล้ว มันดูดน้ำขี้ต้มโดด ฟังนั่นขี้ต้มโดด ไอ้ ข่าวเวทีเฮาเป็นตะอยู่บ่ บ่ อ๋อ อ่านะครับได้ยินข่าวเนาะกล่องมาอยู่สองคนก็เลยเป่ากันนะครับเป็นห่วง อืม นี่ผู้ขับอันนั้นเมื่อเช้าดีเราว่าเป็นหยัง มีสติครับ ช่วงนี้พักผ่อนน้อยกับ ชีวะจังไดเนาะมันบ่อยากให้เกิดก็เกิดแล้ว
ฮัลโหลครับ
มันปิดเครื่องซะล่ะ
โทษติดอยู่แต่ว่าบ่รับ
มันเพิ่นนอนบ่ อืม ปวดรถเอารถตู้มา
อยู่ไกลบ่ครับบัดนี้
ที่ไอ้นะไอ้ไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่อง
ทางนี้ครับ
หืม
มันแรงมันจะฝุ่นเลย รถหลอด พี่ก็หลับตาแล้ว
ตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับรถมือมิกนะครับรถอาจารย์ต้อม อาจารย์ต้อมเพิ่นให้ ลูกมือเพิ่นขับนะครับ เพิ่นอาจจะรับในนะครับก็เลยได้ลงข้างคลอง ตอนนี้กำลังประสาน รถยกนะครับ ให้ อัน คุณลุงแถวบ้านเพิ่นไปประสานรถยก โชคดีนะครับผมที่คนขับกับมือมิกบ่เป็นบ่ได้เป็นหยังนะครับอุปกรณ์เท่ากับขึ้นรถแล้วนะครับบ่ได้อุปกรณ์เท่ากับบ่ได้มีเสียหายก็เสียหายแต่รถนะครับ ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ากับคนยังปลอดภัยนะครับคนบ่ได้เป็นหยังไรแค่ถลอกนิดหน่อย กล่องว่าอยู่บ่ได้มาครับรถคันนี้ครับกล่องว่าอยู่กำลังสิ อาบน้ำนอนครับได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่ารถเกิดอุบัติเหตุกันเลยเดี๋ยวฟ้าวมาครับผู้จัดการโบสถ์ครับ ก็เลยเอารถอันโตเกียวมิวสิกรถอันศิลปินมากับผู้จัดการ มาเบิ่งสถานการณ์มา ประสานงานซอยคันนะครับ แต่ได้มาประสานงานเอารถไถมา ดึงขึ้นแต่ว่ามันก็บ่ขึ้นมันหนักรถมันหนักครับ สิได้เอารถยก กำลังประสานรถยกมามายกขึ้นครับ แต่ว่าคนปลอดภัยแล้วนะครับพี่น้อง <coughs> มีแต่อาจารย์ต้อมนะครับที่ ที่ถลอกนิดหน่อย อาจารย์ต้อมเป็นไงรู้สึก ความรู้สึกเป็นไงไปโรงพยาบาลก่อนบ่ เจ้าสิได้เฮ็ดงานได้แต่ว่าข่อยน่ะบ่ได้เฮ็ดงานในมื้อนี้เจ้าไปโรงพยาบาลก่อนบ่มันมัน ไปเฮ็ดแผลก่อนบ่มันมันถลอก เพราะว่ามันมันลงทางเจ้าแม่นบ่ อืมมันลงทางทางอาจารย์ต้อมนะครับอาจารย์ต้อมเป็นคน เป็นคนเป็นคนนั่งนะครับ ใครเนี่ยจะรัดเข็มขัดนะครับ อืม ดีที่ที่ได้ดีที่เป็นบ่ได้เป็นอย่างไรนะครับอาจารย์ต้อม มือมีของเฮา มือมีของโตเกียว เพราะว่าเจ้าไปโรงพยาบาลซะก่อนไปตรวจซะก่อน ไป ไปตรวจซะก่อนบ่ยากดอกก็ทางทางนี่ประสานแล้ว อืม